สวัสดีครับพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับ อีหลาอุ๋งอิ๋งครับ เอฟ ซี พ่อเอกแม่หน่อยครับ เอฟ ซี ช่องสบายสบาย Channel ครับ รอบสองครับพ่อลุงพาพ่อลุงออกมาซักปลาครับ
ว่าอยู่ไส ว่าน้ำว่าอยู่ไส
นี่แหละพ่อนี่นี่มองนี้เลย นี่แหละ
น้ำคือบ่ใส
น้ำมันขุ่นเนี่ยพ่อ มันไม่ได้ไหลมันมันขุ่นแห้ง
ปกติมันต้องเริ่มใสแล้วนะ
แมน นี่แม่มันบ่ใสเลยมันแนมบ่เห็นตัวปลาเลยเด้
เนี่ยว่าปลามันเริ่มลงแล้วปกติมันสิมาเฟื่อ
มันจะมาเฟื่อทอ
เนี่ย นิ่งเลยไหม
แมน พานโดก็มาครับมื้อนี้
โอ้ยน้ำนิ่งเลย
น้ำหนึ่ง
ผ่านวันพระวะ วันพระบ่
บ่
มันคือนิ่งเลย
อืม
บรรยากาศเงียบสงบ ว่าน้ำมันคือคนว่ะ ปกติน้ำมันใสเลย
ปลากวนน้ำบ่พอ
โอ้โห ปกติมันน้ำใสนะ ให้เขาพยายามเด็ดตัว
ไปย่ามเบ็ดดีกว่า
คือเสริมออกมาเพื่อเพื่อความป่ามันนะ หมอกลงว่ะเดือดไปปะ
แต่ว่าน้ำหมอกน้ำหมอกลงลงหนักอยู่เด้
น้ำหมอกงาเลย
น้ำหมอกหนา ยามเบ็ดรอบสองครับ หมานบ่หมานครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อลุงใส่เองครับ
ยามเด็ดรอบแรกรอบ
รอบสอง
นะ
รอบรอบรอบสองแล้ว
รอบแรกก็ใส่
รอบแรกก็ใส่ก็ยามแล้ว
เอาเข้ามาคันในย่ามเลย จำผิดว่ะเอาเสียบได้เงี้ย
<laughs> อย่าเออ เออเอาเสียบตีนะ
เงี้ยบ่นี่ เงี้ยเบ็ดเฮาบ่
แม่นแล้วนี่
นี่เงียบสีดีเลย
เหลือแต่เหลือ
ร้อนบ่
ร้อนร้อน
เอาเงี้ยมากินมัน เนี่ย เงี้ยมากินแค่เสียบหูจังบ่ รอบแรกก็ ผ่านแล้ว
พลาดแล้วกินข้าวโดนจังซี่ล่ะ
มีเสียงเนี่ยหรอ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพ่อลุงหมานว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยปลาหยังพ่อลุง
นี่ว่าป้าเนียนพอเอกเลย เห็นบ่เห็นบ่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่ ปลาหยังอ่ะ
อุ้ยปลาเค็ง
โว้ย
เนี่ย
แม่นบ่ ค่อยๆดึงเด้อพ่อ
ต้องลงแล้วต้องลงแล้ว
บ่แม่นแต่จะลงไปสู่เอาบ่
เกี่ยวว่าเขา แต่ว่าดึงว่าแห้งว่ะ ปลาเข็งเสีย
หมานครับหมานเบ็ดหลังที่สองครับ
เห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
ปลาคอ
คอน้อยคอน้อยโอ้ยเดี๋ยวปวดแล้วเดี๋ยวปวดแล้ว
ปลาคอใหญ่
อื อกำลังเท้า อนาคตเป็นป้าคุยไง
อนาคตเป็นปลาคอใหญ่
เดี๋ยวว่าตัดอนาคตแล้ว เอ
นี
อ่ ไดเป็นได
ใส่
สูตรนำคุณ
สูตรน้ำคุณหมานครับ พอลูกหมานแล้ว
หรือ ตัวเดียวถือว่ามันเลย
ตัวเดียวถือว่าหมานล่ะ
<laughs>
อันอย่างนะคุ้มค่าก้นขี้กระเดือน
อืม เอาใส่เขา
นี่
สามตัวพ่อปน
สามตัวพ่อปนสองตัวพ่อปนตัว
ปนพริกเดียบไหม
ได้แล้วครับหนึ่งตัว
อยู่ไกลๆกันนะ
นี่
นี่ดิโอ้ มีคีรี
ถึกนี่ดิปลาคอนี่
ฮะ
นี่
ถึงอีกว่า
ถืออีกแล้ว
โอ
นี่ดินอนอยู่นี่แองแรงอยู่
้ ดินจนเมื่อยปวดข้างเลย
ดินจนเมื่อย ปาดหลังที่สอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสร็จอีก
แต้มที่สองครับเบ็ดหลังที่สอง ปาดของแท้ของแท้
ไป ใช่ไหม ไม่ไผเป็นไผเสี้ยนเก่าเด้
เซียนมาจากอำเภอศิลาลาดครับ
มันอยู่ใส่เพื่อเสียตลาด
จักมันอยู่หม่องไหนเนาะอำเภอศิลาลาดเมมมาเลยครับของศรีสะเกษ
กว่านากินอยู่ศิลาลาด สมัยเป็น เด็กหน่อยครับใส่เบ็ดขาย อาชีพเก่าเด้
อาชีพเก่า
ใส่เบ็ดขาย นี่เดี๋ยวนะ ได้ผลเลย
ได้ผลเลย
ยามเสียร้อยดินร้อย
อันสมองว่าต้องถือไปดอกผมว่า <laughs> ซักไว้ซื้อๆก็ได้
บ่ บ่เดี๋ยวบ่ถือได้บางหันเนี่ย
เออ
ไม่ได้ซื้อ นี่ร้อน
อันนี้ร้อน
แล้วก็ต้องเยอะ น้ำมันคุ้นๆ นี่น้ำ โอ้
อ่าเหยื่ออยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
อืมมีปลามาเลยมึง
วิธีครับวิธีกวนน้ำครับ ล่อปลาครับ
นี่ฟังนี่บ่แม่นบ่
ว่าพะลุง
ร้อนร้อน
ร้อนร้อน ก็จะปลาหวานดีเลย
มันสิมาบางส่วน เอาว่าแม่
โอ้ปลาหวานดี
อันนี้ต่างกันว่า
ขวดขวดพอลุงขวดขวด
หมดแล้วพี่เอาเทใส่พี่เบิดแล้ว
เอาป่ะ หมันตัวนี้หมันบ่ ยังอยู่ ต้องเปลี่ยนเหยื่อบ่ครับ
ได้แล้ว ข้างเครื่องไปไหม
เปลี่ยนครับ
ปลาแห้งไม่เข้ามา
นี่ครับพอพอลุงเอาหมองนี้วะข้างบ่ นี่ฟังนี่บ่
เห็นไหม
เออ
มันมีช่วงเวลา ของมันเลยค่ะ ช่วงหากินช่วงนอน
นี่ครับ ขอบคุณ พ่อแม่ เอฟ ซี ที่รับชมคลิปจนจบครับ
เงากันเงากัน คุณเนาะ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รับชมติดตามรับชมช่องสบายสบาย Channel จนจบคลิปนี้ครับ มันๆครับถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ